สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Narin Electric นะครับ จะมาแนะนำสินค้าเป็นไขควงเช็คไฟนะครับ ตัวนี้ใช้งานดีเลยครับ แสงสว่างมองชัดเจนครับผม ที่ช่างตามหานะครับ จะเห็นว่าตัวนี้สามารถที่จะวัดสายขาดได้ด้วยนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับผมแค่แตะปลาย2ด้านครับเข้าด้วยกันกับตัว ไขควงครับผม ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าใช้งานได้ดีครับผมสายไฟยังไม่ขาดครับ โอเคครับ มาดูส่วนต่อไปก็คือเป็นการเช็คสายไฟขาดในนะครับ ก็ไม่ต้องแตะที่ตัวทองแดงนะครับ ก็สามารถที่จะวัดได้ว่าขาดจุดไหนนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องไป เดินหาหรือว่า มองหาจุดที่มันขาดนะครับ ใช้ตัวนี้วัดได้เลยฮะ ครับผม สั่งซื้อได้เลยนะครับ อุ้ยหล่น หยิบขึ้นมาใช้หน่อยสินี่ใช้ได้ปะวะ บ้าใช้ได้เฉย โอเคนะครับกันน้ำ